ค่ะวันนี้นะคะก็เห็นไหมคะ เรามากับชุดอะไรนะคะ
อันนี้ชุด อ่า ใส่
จริงๆ อันนี้เราส่งส่งงานให้ลูกค้าโรงพยาบาลเนาะกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ เป็นเซต วี ไอ พี ไหมก็เป็นเซตที่โรงพยาบาลเหมือนเป็นเอกชนด้วยแล้วก็ กึ่งๆนะคะ แล้วก็พวกนี้มันจะมีความทนหนึ่ง step แรกนะคะของกลุ่มงานโรงพยาบาลที่ใช้ตัวนี้ คือต้องบอกไว้เลยว่า ตัวถาดเนี่ยค่ะ มันจะไซส์สิบสี่ สิบสี่ นิ้วนะคะ มันจะวางบล็อกพอดีของชามซุปไซส์อันนี้ไซส์สิบหกเซนนะคะ สิบหกใบหนึ่งสิบสี่ใบหนึ่งนะคะ แล้วก็สิบสองสองใบ ก็คือสิบสองเนี่ยใส่พวกเหมือนข้าวเล็กนะคะ แล้วก็ ใส่พวกข้าวเล็ก แล้วก็เป็นชุดแบบ แล้วก็ตัวนี้เป็นถาดเดี๋ยวจริงๆมันต้องตัดนะคะ แล้วก็วางแบบเหมือนให้เสมออะนึกออกเนาะ เป็นชุดที่ใช้ในโรงพยาบาลนะคะ ดังนั้นนะคะถ้าลูกค้ากลุ่มโรงพยาบาลนะคะ ไปร้านค้ารับ อี จี พี นะคะ อี จี พี แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรคะคุณตุล อี จี พี แปลว่าแปะได้ค่ะ ถ้ากลุ่มลูกค้าที่เป็นหน่วยงานราชการนะคะ ก็ไว้มาซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่รูป insert งานตัวอย่างไปให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ